ANIMIGHT CUTSLE สวัสดีค่ะกลับมาอีกครั้งกับการสรุปขอให้รักเรานี้มีความสุข บทที่ หก ความแน่วแน่และสายฟ้ามิโยตื่นมาในห้องที่มืดมิด เธอถูกมัดเอาไว้แน่นกับเพดานทำให้ตัวเองต้องยืนห้อยเอาไว้ เธอพยายามเรียกร้องขอความช่วยเหลือจากข้างนอก แต่ก็ไม่มีใครตอบ ทันใดนั่นเองคายะก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับแม่เลี้ยงของเธอ เธอแซะมิโยว่าเป็นยังไงคะท่านพี่ หลับไปต้องนานแบบเนี้ยก็นึกว่าตายไปแล้วซะอีก ทางด้านพระเอกกับโคจิก็กำลังขับรถมุ่งหน้าไปที่บ้านไซโมริ พระเอกของเราดูนิ่งมากนะคะทำให้โคจิถามว่าคู่หมั้นของนายเนี่ยโดนจับไปนายไม่คิดจะกระวนกระวายหน่อยเลยเหรอ พระเอกเราก็ใจเย็นมากเลยนะคะ ก็ถามโคจิไปว่า นายแน่ใจแล้วใช่ไหมว่าเป็นบ้านไซโมริจริง ๆ ซึ่งโคจิก็มั่นใจมากเลยนะคะตัดกลับมาที่บ้านไซโมริ ตอนนี้มิโยะกำลังถูกกดดันอย่างหนักเลย เพราะว่าแม่เลี้ยงของเธอบอกว่าเธอเป็นแบบข้อบกพร่องของตระกูล ไม่คู่ควรกับการเป็นคู่หมั้นของตระกูลคุโด เลยบังคับให้นางเอกเนี่ยบอกปฏิเสธคุโดไปนะคะ ว่าจะขอถอนหมั้นแล้วก็ไม่หมั้นแล้ว มิโยเลยตอบกลับไปว่าถ้าเป็นเรื่องอื่นแล้วก็เธอยอมให้ตลอด จริงๆ แล้วเธอก็ยอมมาตลอดนั่นแหละ แต่เฉพาะเรื่องนี้เท่านั้น เฉพาะเรื่องนี้เท่านั้นที่ต่อให้ตายเธอก็จะไม่ยอมเอ่ยปากทำให้ขายาเริ่มโมโหขึ้นมา แม่เลี้ยงก็โมโหจัดเลยนะคะ ขายาก็เลยบอกว่า เนี่ยชุดกิโมโนของพี่เนี่ยมันไม่เข้ากับตัวพี่เลยนะคะ มันแพงเกินไป ไปอ้อนวอนยังไงให้มันได้แบบนี้มาเนี่ย ก่อนที่เธอจะหยิบกรรไกรขึ้นมา แล้วอ้อมไปที่หลังของมิโยะแล้วบอกว่า ถ้าท่านพี่ไม่ยอมพูดว่าจะถอนมันแล้วก็ฉันจะตัดชุดนี้ทิ้ง ตอนแรกมิโยะก็สั่นกลัว เพราะมันเป็นชุดกิโมโนที่คุณท่านของเธอซื้อให้ แต่เธอก็บอกว่ายังไงเธอก็จะไม่ไม่เด็ดขาด เพราะว่าฉันน่ะเป็นคู่หมั้นของท่านคุโดคิโยกะไปแล้ว ฉันจะไม่ยอมยกตำแหน่งนี้ให้ใครเด็ดขาด พอพูดอย่างนั้นไปพวกแม่เลี้ยงกับพายานี่ก็ปี๊ดแตกเลยนะคะ ก็เลยเอาพัดมาตบหน้ามิโยะแล้วบอกว่า ฉันเนี่ยส่งเสียเลี้ยงแกมาขนาดไหน เนี่ยไปเป็นเมียเขาไม่นานเนี่ยลืมบุญคุณของฉันแล้วเหรอ ก็จะเอาพัดอะค่ะตบหน้ามิโยะน่าสงสารนางเอกมากเลยนะคะ มิโยะคิดว่าถ้าเป็นตัวฉันเมื่อก่อนคงยอมแพ้ง่ายๆไปแล้ว แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ ฉันจะต่อสู้เพื่อได้เคียงข้างคุณท่านอันนั้นเองโคจิกับพระเอกก็มาถึงบ้านตระกูลไซโมริ พวกเขาเคาะประตูแต่ก็ไม่มีใครตอบเลย โคจิแทบคลั่งเลยนะคะ เขาไม่รู้จะทำยังไงดี คิโยกะก็เลยบอกว่าให้นายถอยไปก่อน ก่อนที่เขาจะปล่อยพลังสายฟ้าทำลายประตูบ้านไซโมริเข้าไป แล้วไปเจอกับผู้นำตระกูลทัตสึอิชิพ่อของโคจินั่นเอง ซึ่งอยู่กับพ่อของมิโยะผู้นำตระกูลไซโมริ พ่อของมิโยะก็สับสนใหญ่เลยว่าพระเอกมาทำอะไรที่นี่ แต่ว่าพ่อของโคจิเนี่ยคุณทัตสึอิชิก็รู้ดีนะคะว่าพระเอกมาตามนางเอกเขาพยายามจะต่อต้านพระเอกโดยการสร้างเกราะขึ้นมาแต่คุโดของเราก็ทำลายเกราะนั้นได้อย่างง่ายดายก่อนจะถามว่ามิโยะอยู่ไหนแต่ฝ่ายนั้นก็ไม่ยอมบอกคุโดบอกว่าถ้าไม่บอกแล้วก็ก็ถอยไปเกะกะเขาจะใช้สายฟ้าโจมตีผู้นำทัตสึอิชิจนล้มลงกับพื้นเลยสายฟ้านั้นก็รุนแรงไปถึงห้องเก็บของที่พวกมิโยะอยู่แม่มิโยะก็สงสัยว่าอันนั้นคืออะไรกันนะเกิดอะไรขึ้นข้างนอกแต่พอมิโยะบอกว่ายังไงก็ไม่ยอมทำให้แม่เลี้ยงยัวแตกมากเลยค่ะเริ่มใช้เข่าเริ่มใช้แข้งแล้วโอ้ยสงสารมิโยะของฉันมิโยะบอกว่าหนูจะไม่ยอมแพ้อีกแล้วเพราะคุณท่านอุตส่าห์มอบความเชื่อใจให้กับหนูทางด้านพวกพระเอกโคจิก็พาพระเอกเนี่ยตรงมาที่ห้องเก็บของนะคะเขาบอกว่ามิโยะต้องอยู่ที่นั่นแน่ๆเลยแต่ตอนนั้นเองผู้นำตระกูลทัตสึอิชิก็ตามมาเขาคลั่งมากเพราะว่าไม่อยากให้พลังของนางเอกอะตกไปอยู่กับตระกูลคุโดเขาเลยใช้ไฟโจมตีพระเอกแต่มันก็ไม่ได้ผลพระเอกปัดหลบและใช้ไฟฟ้าโจมตีเขาจนล้มลงกับพื้นอีกครั้งแต่คราวนี้ล่ะค่ะไฟที่ตระกูลทัตสึอิชิทำอ่ะมันทำให้บ้านไซโมริทั้งหลังเนี่ยถูกไฟไหม้จนไม่เหลือชิ้นดีตัดมาที่ห้องเก็บของขายะเนี่ยเริ่มโมโหมิโยะจนบีบคอแล้วนะคะแต่มิโยะก็คิดว่าตลอดมาเนี่ยฉันไม่รู้จริงๆว่าฉันจะมีชีวิตอยู่เพื่ออะไรแต่พอเจอคุณท่านฉันก็คิดได้ว่าสถานที่นั้นสถานที่ตรงข้างๆคุณท่านเป็นสถานที่ของฉันเพราะฉะนั้นฉันจะไม่ยอมเสียมันไปถึงคายะจะบีบคอเธอจนเธอหายใจไม่ออกแต่มิโยะก็บอกว่ายังไงฉันก็จะไม่มีทางจากคุณท่านไปเด็ดขาดก่อนที่เธอจะร้องไห้ออกมาทันใดนั้นประตูก็เปิดขึ้นพระเอกยืนอยู่หน้าประตูพอเขาเห็นมิโยะเขาก็ตกใจมากก่อนที่จะมาอุ้มนางเอกเข้าอ้อมกอดนางเอกพอเห็นพระเอกก็ดีใจมากเธอบอกพระเอกว่าขอบคุณมากเลยนะคะคุณท่าน ต้องมาไกลขนาดนี้เพื่อช่วยฉันก่อนที่เธอจะสลบไปอีกรอบตอนนั้นเองประตูที่เปิดค้างเอาไว้ก็ทำให้แม่เลี้ยงเห็นไฟที่กำลังลุกโชนอยู่ข้างนอกเธอก็เลยว่าเอ้ยเกิดอะไรขึ้นวะก่อนที่จะออกไปดูแล้วปรากฏว่าไฟเนี่ยลุกโชติช่วงบ้านไซโมริเลยนะคะแม่เลี้ยงก็เลยสติแตกไปเลยคุโดอุ้มนางเอกขึ้นพลางถามคายาว่าเธอต้องการอะไรกันแน่ถึงทำแบบนี้คายาก็บอกว่าฉันพยายามทำสิ่งที่ถูกต้องอยู่นะคะจริงๆแล้วเนี่ย มิโยไม่มีพลังวิเศษอะไรเลยไม่คู่ควรกับตระกูลคุโดด้วยซ้ำฉันต่างหากเป็นคนที่คู่ควร แต่ว่าคุโดก็บอกว่าต่อให้ตายยังไงเขาก็จะไม่มีทางเลือกคายะเด็ดขาดก่อนที่เขาจะอุ้มมิโยออกไปทำให้คายะเสียใจมากส่วนโคจิก็บอกว่าให้คายะออกไปข้างนอกเถอะเพราะตอนนี้อันตรายคายะก็บอกว่าเธอไม่ต้องสนใจฉันหรอกยังไงเธอก็รักมิโยไม่ใช่หรือไงแต่โคจิบอกว่าถ้าเธอเป็นอะไรไปมิโยก็คงเสียใจ เพราะฉะนั้นไปกันเถอะเขาว่าไม่อยากให้มิโยเสียใจไปมากกว่านี้แล้วก่อนที่จะพาคายะออกจากบ้านไป ระหว่างที่มิโยสลบอยู่ เธอก็ฝันถึงแม่ของเธอ แม่ของมิโยพูดว่าแม่ขอโทษนะลูก ที่ที่ผ่านมาทำให้ลูกลำบากอยู่เสมอมา แล้วก็อยากให้มิโยเชื่อในพลังของตัวเอง ก่อนที่เธอจะจากไป ตัดมาที่ปราสาทของโชกุน ดูเหมือนโชกุนจะไม่พอใจบางอย่าง ที่ตระกูลคุโดได้พลังของมิโยไป เขาเลยบอกให้ชายปริศนาจัดการเรื่องทั้งหมดซะ เช้าวันรุ่งขึ้นมิโยก็ตื่นมา เธอเห็นคิโยกะกำลังหลับอยู่ข้างๆเธอ พอเธอเรียกว่าคุณท่านคะ คิโยกะก็ตื่นขึ้นด้วยความตกใจ เขาดูเป็นห่วงมิโยมากเลย เขาถามมิโยว่าเป็นอะไรไหม มิโยพยายามลุกขึ้น ก่อนที่จะขอโทษเขาว่า ทั้งหมดเป็นความผิดของฉันเองค่ะ เรื่องครั้งนี้เพราะฉันสะเพร่าเอง แต่คิโยกะก็บอกว่าอย่าพูดแบบนั้น ทั้งหมดไม่ใช่ความผิดของเธอเลย ไม่มีเลยที่เธอจะผิดสักอย่างเดียว นางเอกก็เลยยิ้มแล้วก็บอกพระเอกว่าขอบคุณมากเลยนะคะ จังหวะนั้นเองยูริเอะก็เปิดประตูเข้ามาพอเห็นมิโยตื่นเธอก็ร้องไห้ปล่อยโฮออกมาก่อนจะวิ่งมาซบตักมิโย ทุกคนนั้นเป็นห่วงมิโยมาก ตอนนั้นเองคิโยกะก็พูดขึ้นมาว่า ดีจังเลยนะที่มิโยปลอดภัย แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับขอให้รักเรานี้มีความสุข บทที่หกเป็นยังไงบ้างคะบทนี้ แอดต้องขอโทษมากๆเลยนะคะที่ช้าขนาดนี้ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยติดงานนิดหน่อยอะนะ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง ANIMIGHT CUTSLE และช่องในเครือ Cutslight Family ด้วยนะคะ ถ้าหากอยากให้ทางเราทำอะไรเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับมังงะหรืออนิเมะหรือ fact อะไรต่างๆ ก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้เลยนะสำหรับวันนี้ ANIMIGHT CUTSLE ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ